เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง วิทยุจุฬาถือกำเนิดจากการเป็นสถานีทดลองของนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์เพื่อกิจการภายในมหาวิทยาลัย และก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยแปด เพื่อรับใช้สังคมภายนอกมากขึ้น เหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วิทยุจุฬาแสดงบทบาทสื่อมวลชนที่กล้าชี้นำความถูกต้อง ทำให้มีผู้ฟังเพิ่มมากขึ้น และได้รับรางวัลให้เป็นสื่อดีเด่นประเภทรายการวิทยุ ภายใต้สโลแกน คลื่นความรู้สู่ประชาชน กระจายเสียงผ่าน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวัน ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ครอบคลุมกรุงเทพมหานคร และพื้นที่ภาคกลาง สิบหก จังหวัด แต่ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา จะครอบคลุมเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสี่ จังหวัด ผ่านเครือข่ายพันธมิตรสถานีวิทยุสถาบันการศึกษา แปด สถานี ในรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบัน ผังรายการของวิทยุจุฬาจัดอยู่ในประเภทสถานีวิทยุเพื่อบริการสาธารณะ รายการส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบแปดจึงเป็นสาระความรู้ เป็นรายการสาระบันเทิงร้อยละเก้า รายการข่าวร้อยละเก้า และรายการเพลงร้อยละสิบสี่ รายการส่วนใหญ่ผลิตโดยบุคลากรของสถานีร้อยละห้าสิบ คณาจารย์ และนักวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร้อยละสี่สิบสาม และบุคคลภายนอกร้อยละเจ็ด
เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปเริ่มต้นกันกับช่วงฝากวันละข่าว ประเด็นในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเมื่อลูกมีอาการชักจากไข้สูงค่ะ
ซึ่งการดูแลเสริมสร้างสุขภาพนะคะโดยใช้น้ำบำบัดนวดร่างกายเป็นหลักนะคะ
ที่น้องๆจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาผ่านช่องทางของเราด้วยนะครับ
การสแกนใบหน้าในร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีการใช้จริงในปัจจุบันค่ะ
วิทยุจุฬาได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องจากหลากหลายองค์กร รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดคือ รางวัล The Best University in Broadcasting จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ และมอบให้โดยกระทรวง ไอ ซี ที ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลด้านวิทยุกระจายเสียง จากมูลนิธิแสงชัยสุนทรวัฒน์และหน่วยงานอื่นตลอดมา และยังเป็นสถานีวิทยุแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด จาก บี วี คิว ไอ ประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน บทบาททั้งหมดนี้เป็นผลจากการที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีนโยบายบริหารวิทยุจุฬาในรูปแบบวิสาหกิจที่ไม่แสวงหากำไรแต่ให้จัดหารายได้ให้เพียงพอต่อการพัฒนาและปรับปรุงตัวเองส่งผลให้สามารถทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างเป็นอิสระและมีความคล่องตัวและปฏิบัติงานภายใต้กรอบจริยธรรมได้เป็นอย่างดี นอกจากการรับฟังทางวิทยุแล้วยังสามารถรับฟังรายการสดและย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ยู เรดิโอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Mobile Application ทุกระบบทุกช่องทางบนสื่อออนไลน์ในชื่อ ซี ยู Radio วิทยุจุฬายังมีกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างหลากหลายเช่น กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมขยายโอกาสด้านการศึกษา กิจกรรมเพื่อสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมส่งเสริมวิชาชีพสื่อมวลชน รวมไปถึงกิจกรรมเพื่อพบปะผู้ฟังในโอกาสต่างๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบบโทรทัศน์ของไทยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล วิทยุจุฬาได้รับมอบหมายบทบาทที่สำคัญอีกวาระหนึ่ง คือการเป็นผู้ประสานงานเพื่อผลักดันให้เกิดช่องทีวีด้านการศึกษา ประเภทบริการสาธารณะ ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยทั้ง สามสิบสาม แห่ง มีการเตรียมการเพื่อยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีดิจิทัล และผลิตรายการโทรทัศน์ที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังได้ริเริ่มผลิตรายการโทรทัศน์ต้นแบบเพื่อเด็กและเยาวชนในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกอากาศทาง เอ็ม คอท Family Digital ที วี ช่อง สิบสี่ นั่นคือรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยที่ Style on ที วี
มาร่วมเปิดประตูสู่โลกกว้าง เปิดทางสู่อนาคตกับรายการ เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี รายการที่จะช่วยนำทางสู่รั้วมหาวิทยาลัยอย่างมั่นใจ ก้าวทันทุกข่าวสารการศึกษา ช่วยค้นหาตัวตน เข้มข้นกับการติว และไขข้อสงสัยในทุกเรื่อง Admission พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มทาง เอ็ม คอท Family Digital ที วี ช่อง สิบสี่
จากประสบการณ์ด้านผลิตรายการวิทยุ สู่รายการโทรทัศน์ที่ใช้ฐานคิด จากองค์ความรู้และงานวิจัยของมหาวิทยาลัย สร้างสรรค์ด้วยบุคลากรคุณภาพ เทคโนโลยีที่ทันสมัย และความพร้อมในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน ทั้งการถ่ายทำจนถึงการออกอากาศสดทั้งภาพและเสียง วันนี้วิทยุจุฬาจึงยังคงต้องก้าวต่อไป เพื่อยืนหยัดเป็นสื่อมวลชนที่สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นผู้นำทางปัญญาแก่สังคม เป็นนกลไกในการสร้างคุณค่าร่วม และความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยที่พึงมีต่อสังคม และกำลังจะก้าวข้ามจากสื่อเดิมที่เป็นคลื่นความรู้สู่ประชาชน สู่การเป็นสื่อผสมหลายช่องทาง เพื่อประกาศความเป็น สื่อสร้างสรรค์เพื่อสร้างอัจฉริยภาพสู่สังคม ในภาพลักษณ์ใหม่ที่ชื่อว่า ซี ยู เอ็ม ซี จุฬาลงกรณ์ University Media Center